ทางด้านคุณพิชาพิชัยชุนหวชิระนะคะแน่นอนท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเมื่อวานนี้เลยนะคะแถลงข่าวครั้งที่หนึ่งเลยนะดิจิทัลวอลเล็ตโครงการเพื่อประชาชนพร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะท่านบอกว่าหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยได้มีการพิจารณารายละเอียดโครงการนี้แล้วนะคะพร้อมนำความเห็นหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาประกอบการพิจารณาอย่างรอบคอบโครงการนี้นะคะมีความพร้อมค่ะที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะโดยโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการแก้วิกฤตเศรษฐกิจต่างๆซึ่งจะช่วยกระจายรายได้อย่างทั่วถึงสูงถึง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ แปดเจ็ดแปด ไม่ได้ใบ้หวยนะ
ครับ
นะคะอันนี้เนี่ยจะช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนและชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจค่ะแล้วก็จะสามารถพึ่งพาตนเองได้สร้างโอกาสการประกอบอาชีพแล้วก็เพิ่มการหมุนเวียนกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะทีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ท่านคุณพิชัยท่านเดียวนะด้านคุณจุลพันธ์เองนะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านบอกว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะใช้งบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยนะคะจำนวน สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทกลุ่มเป้าหมายกลุ่มใดบ้างแน่นอนกลุ่มเป้าหมายประชาชนห้าสิบล้านคนค่ะโดยทั้งหมดนี้ต้องมีสัญชาติไทยนะคะมีชื่อและที่อยู่ในทะเบียนบ้านอายุตั้งแต่สิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไปเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะคะไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตราหรือโครงการอื่นๆของรัฐค่ะไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากในธนาคารพาณิชย์นะคะและก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเนี่ยเกิน ห้าแสน บาทอันนี้เนี่ยนะคะณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะดูให้ดีนะคะ
ครับ
ทั้งนี้ค่ะก็จะเปิดให้ประชาชนเนี่ยทั่วไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเขาจะแบ่งเป็นสองกลุ่มอย่างนี้กลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่มีสมาร์ทโฟนใครที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยท่านจะลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะอันนี้เนี่ยนะคะจะลงทะเบียนตั้งแต่สิบหกกันยายนถึงสิบห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือจะลงต่อเนื่องจากกลุ่มแรกนะคะแล้วก็ในเรื่องของร้านค้าล่ะร้านค้าเนี่ยก็ลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปค่ะขณะที่คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านบอกว่าขั้นตอนต่างๆในการลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยนะคะเขาจะแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มแรกนะคะคือกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐมาก่อนคือท่านไม่เคยโหลดแอปมาไม่เคยเข้าไปดูเข้าไปลงทะเบียนอะไรใดๆเลยในแอปทางรัฐนะคะอันนี้เนี่ยท่านต้องโหลดมาก่อนแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนเพื่อที่ท่านจะยืนยันตัวตน
ครับ
แต่อีกหนึ่งกลุ่ม กลุ่มที่เคยลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน ท่านไหนที่เคยใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วล่ะก็ ท่านจะสามารถกดปุ่มลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการได้ทันทีเลยค่ะ โดยระบบนั้นนะคะจะแจ้งเตือนนะคะให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ทีนี้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ อุ้ยท่านสงสัยท่านอยากจะรู้เข้าไปดูสักหน่อยซิว่ามันอะไรเป็นยังไง
ครับ
ลงไปดูข่าวสารที่มันเกี่ยวข้องกับโครงการนี้การเตรียมตัวลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวอลเล็ต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช นะมินิเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
ครับ
แล้วก็ท่านสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 กระเป๋าเงินดิจิทัล รัฐบาล ไทยนะคะอันนี้พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ
อืม
หรือโทรไปที่สายด่วน หนึ่ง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  หนึ่ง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  คือหนึ่งสี่ตัวนะคะ อันนี้จะเป็น call center นะคะ สายด่วนที่จะให้บริการแล้วก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับท่านนะคะ ในเรื่องของโครงการนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
อืม